สวัสดีครับ สวัสดีโรงเรียนปลายทางที่เคารพทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ผมได้ขออนุญาตนะครับ ส่งคลิปวิดีโอนี้มาทำความเข้าใจกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ เดี๋ยวจากนี้ไปก็คงจะต้องขออนุญาตใช้รูปแบบวิธีการนี้นะครับ สื่อสารกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ ในโครงการโรงเรียนดีมีคุณภาพนะครับ ทั้ง 49 โรงเรียนด้วย ความปรารถนาดีที่ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มันทำให้เราต้องหันเหมาช่วยเหลือกันในเรื่องวิธีการอย่างนี้ครับ เริ่มต้นนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตสื่อสารเรื่องของการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะครับ ขอเรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนทุกโรงนะครับว่าตอนนี้นะครับสิ่งที่เราจะต้องช่วยกันขอความอนุเคราะห์ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ ในโครงการของเรานะครับ อันดับแรกเลยก็ขอให้ท่านเนี่ยได้ ตั้งใจนะครับที่จะขับเคลื่อนวิสัยทัศน์นะครับ ให้เป็นรูปธรรม โรงเรียนดีมีคุณภาพนั้นเรามีวิสัยทัศน์ที่จะจัดการศึกษาด้วยกันนะครับ บนพื้นฐานที่ว่าเราจะไม่ทิ้งเด็กไว้ข้างหลังแม้แต่หนึ่งคนนะครับ นี่คือสิ่งที่เราอยากจะขออนุญาตเชิญชวน เพราะฉะนั้นกิจกรรมการเรียนการสอนนะครับของโรงเรียนดีและมีคุณภาพเนี่ยก็ต้องแบ่งออกเป็น 2 เวอร์ชันนะครับ อยู่ใน 2 in 1 นะครับ อันดับที่ 1 ก็คือขออนุญาตเรื่องการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เราเรียกว่าจิตตศึกษาครับ ก็อยากจะขออนุญาตอย่างนี้นะครับ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนตอนนี้อยากจะให้ประชุมครูอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ สร้างความเข้าใจให้ตรงกัน วิธีการสอนจิตตศึกษานั้นก็เริ่มต้นจากที่ต้องจัดบริบทต่างๆนะครับ ให้เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน อันดับแรกเลยก็ขอให้ท่านผู้อำนวยการประชุมครูอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ว่าตอนนี้มีการปริ้นนะครับ มีการปริ้นแผนการจัดการเรียนการสอนจิตตศึกษาออกมาเป็นรูปเล่มแล้วก็ทำปกชื่อคุณครูอะไรนะครับ สอนชั้นใดชัดเจนหรือไม่ก่อน จากนั้นก็ประชุมคุณครูว่าขอให้อ่านแผนสอนวันต่อวัน ไม่ว่าสถานการณ์ประเทศไทยจะเป็นยังไง ไม่ว่าการสถานการณ์ของการขับเคลื่อนคุณภาพนโยบายอะไรก็ช่างครับ แต่ผมขออนุญาตว่าอย่าทิ้งงานรูทีนนะครับ ที่เราจะต้องทำเป็นประจำ เด็กๆเราจะแกว่งมากเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา สอนกันแล้วทิ้งนะครับเราจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแล้วก็ทิ้งเพราะฉะนั้นก็ขอความร่วมมืองานแรกเลยก็คือเรื่องของการปริ้นนะครับแผนการจัดการเรียนรู้เรื่องของสอนจิตศึกษาครับตอนนี้ step ที่2เนี่ยก็ต้องขออนุญาตว่าห้องเรียนเนี่ยนะครับห้องเด็กตัว U ครู V shape นะครับหวังว่าท่านผู้อำนวยการคงจะเข้าใจเรื่องนี้ U ก็คือจากห้องเรียนออกเป็นตัว U จะ U ชั้น 2 ชั้น 3 ชั้น U ก็ว่ากันไปนะครับส่วนคุณครูนั้นขออนุญาตด้านหลังห้องสุดเลยนะครับเอาโต๊ะครูนะครับตั้งดันตรงกลางชั้นเรียนเลยด้านหลังสุดเลยนะครับติดฝาผนังเลยซ้ายมือเป็นผลงานอาณาจักรของเด็กๆนะครับขวามือเป็นอาณาจักรของครูอันนี้คือแล้วก็ทำมือออกไปหน้ากระดานดำอันนี้ติดเสามุมฝั่งซ้ายอันนี้ติดเสามุมฝั่งขวายื่นอย่างนี้เลยนะครับใช้ตัวครูเป็นแหลมของตัว V นะครับ อันนี้คือ V shape นะครับบริเวณตรงนี้จะไม่มีการติด ตู้อะไรอะไรเยอะแยะมากมายก่ายกองครับจะมีเพียงข้างบนมีทีวีตรงกลางมีกระดานดำด้านข้างของกระดานดำก็จะติดกระบวนการเรียนการสอน Key Today ซึ่งในขั้นที่2 Post ครูจะต้องเขียนทุกชั่วโมงตอนต้นชั่วโมงนะครับคราวนี้ ใต้กระดานดำนะจะมีตะแกรงติดผลงานประจำเดือนนี้เท่านั้นนะครับนี่คือบริบทของห้องเรียนจากนั้นพอเข้าแถวเคารพธงชาติเสร็จเด็กๆเดินมาที่ชั้นเรียนต้องสอนให้ลูกๆวางรองเท้าส้นเข้าฝาพอวางส้นเข้าฝาปุ๊บก็มอบหมายให้เด็กๆหรือถ้าเด็กเล็กจนเกินไปก็ครูเข้ามาเปิดทีวีเป็นการใส่ดนตรีจิตบำบัดนะครับก็หรือจะเป็นเสียงเพลงแผ่วเบานี่ก็คือทำให้เป็นประเพณีนะครับหลังห้องเรียนทุกห้องต้องเปิดทีวีนะครับมีดนตรีจิตบำบัดจากนั้นเด็กๆก็นั่งเป็นวงกลมอยู่กับพื้นนะครับอยู่วงกลมอยู่กับพื้นจะมีเบาะไม่มีเบาะก็ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการของคุณครูแล้วแหละนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ครูก็ต้องเริ่มเข้ามานะครับเตรียมสภาวะจิตเด็กนะครับตามแผนการจัดการเรียนรู้จิตศึกษาเช้านี้เลยเขาให้ท่านทำเรียนยิมท่านก็ทำเขาให้ท่านใช้อุปกรณ์ท่านก็ใช้นี่คือรูปแบบการสอนพอเตรียมสภาวะจิตเสร็จแล้วก็ลงทำกิจกรรมเรื่องของจิตตศึกษาในระยะเวลาที่ทางโรงเรียนประชุมกำหนดว่าจะสอนประมาณกี่นาทีสุดท้ายเสร็จของการสอนจิตศึกษาความเป็นพลังของครูจิตบวกนะครับคุณครูต้องติดบวกนะครับแล้วก็พูดสิ่งที่ติดบวกไม่ดุไม่ด่าไม่ว่าไม่กล่าวครับพูดในสิ่งที่เป็นบวกนะครับลูกๆตั้งใจเรียนลูกๆของครูเป็นคนดีวันนี้สมชายไม่มาโรงเรียนสมชายเป็นอะไรใครทราบบ้างนะครับนี่คือสิ่งที่คุณครูห่วงใยเอาละทั้งวันหนูตั้งใจเรียนนะลูกหนูเป็นคนดีนะคุณครูเป็นพ่อคุณครูเป็นแม่คุณครูจะดูความสำเร็จของหนูรายวันนะอะไรก็ได้ครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นการ cheer up ลูกๆหลังสอนจิตศึกษาเสร็จแล้วก็ปล่อยให้เด็กๆเนี่ยไปเรียนในรายวิชาถ้าเกิดแบ่งกันสอนหลายคนแต่กรณีที่สอนคนเดียวคุณครูสอนคนเดียวครูก็เปลี่ยนกิจกรรมการเรียนการสอนเป็นเข้าเรียนในรายวิชาที่1 นี่คือรูปแบบของการจัดการเรียนการสอนจิตศึกษาครับ เด็กเราต้องดีขึ้น คุณครูสอนเด็กคุณครูสร้างเด็กรายวัน คุณครูสอนเด็กคุณครูสร้างเด็กรายวัน เราจะหยุดพฤติกรรมต่างๆนะครับ ในกระบวนการที่คุณเคยทำมา เพราะเราเลือกแล้วว่านี่คือนวัตกรรมด้านดีครับ นวัตกรรมด้านดีเราสอนจิตศึกษาในโรงเรียน ถ้างั้นเราจะใช้ชื่อว่าดีมีคุณภาพเฉยๆ ก็ฝากคุณครูด้วยกันแล้วกันนะครับ คราวนี้มาถึงด้านขวานะครับ ก็ฝากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ ให้ครูเนี่ยปริ้นหน่วยการเรียนการสอนหน้าเดียวหน้าหลัง หรือหน่วยการเรียนการสอนที่ทางโรงเรียนกำหนดครับ แต่ขอความร่วมมือท่านผู้อำนวยการโรงเรียนอีกสักครั้งเนี่ยนะครับ มีการประชุมเนี่ยประชุมคุณครูบอกว่าโรงเรียนของเราด้านคุณภาพเมื่อกี้ด้านดีนะครับ ต่อไปโรงเรียนของเราด้านคุณภาพเนี่ยเราขออนุญาตใช้แผนจัดการเรียนการสอนหรือหน่วยการจัดการเรียนการสอน หรือที่เราเรียกว่ากิจกรรมการเรียนการสอนที่เรียกว่าการเรียนการสอนแบบ Key Today นะครับ ซึ่งตรงนี้ประเทศไทยนะครับ การจัดการศึกษากำลังจะเน้นหน่วยรายสมรรถนะ แต่เราทำมา 3 ปีแล้วหวังว่าท่านผู้อำนวยการโรงเรียนจะภาคภูมิใจนะครับ งานของด้านคุณภาพเนี่ยเรามีดีกับคุณภาพใช่ไหมครับ มิติที่2เนี่ยอยากจะขอความร่วมมือท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับว่าเอ็กซเรย์แผนคุณครูนิดหนึ่งครับว่าขั้น do now เนี่ยขั้นนำเข้าสู่บทเรียนโอเคไหมนำแล้วเด็กเร้าจริงไหมไม่ใช่ว่าเขียนให้พอมีจัดพอให้ได้ไม่ใช่ครับ ต้องเป็นกิจกรรมการเรียนการสอนที่เร้าให้ถึงเร้าให้ตื่นเต้นเร้าให้น่าสนใจที่จะเข้าการเรียนการสอนในหน่วยนี้ จากนั้น Purpose เนี่ยต้องเขียนตรงป้าย Key Today ตรงกระดานทุกหัวชั่วโมงนะครับ วันนี้จะเรียนมาตรฐานตัวชี้วัด หนูจะต้องเป็นอะไร หนูจะต้องทำอะไรเป็น หนูจะต้องเกิดคุณลักษณะที่ดีอะไรบ้าง นี่คือสิ่งที่ต้องทำในขั้น Purpose ทุกชั่วโมง ขั้น Work Mode นะครับ คุณครูใน1หน่วยก็แบ่งมาสอนครับ ในชั่วโมงนี้จะสอนกิจกรรมที่ 1 ที่ 2 ก็ว่าไป ชั่วโมงต่อไปก็ 3 ชั่วโมงต่อไปก็ 4 5 6 ไล่เรียงไปเรื่อยจนถึงทุกกิจกรรม แต่ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนถ้าอยากยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอย่างแท้จริงให้เป็นโรงเรียนที่มีความยั่งยืน กิจกรรมตรงนี้ทุกกิจกรรมของขั้น Work Mode นะครับต้องมี 4 องค์ประกอบนะครับ อันที่ 1 ก็คือเรื่องของ how to ทำอะไรผู้อำนวยการตรวจสักนิดนึงนะครับ เนื้อหาอะไรนะครับ อันที่ 2 อันที่ 3 ก็คืออันที่ 2 นี่คือคอนเทนต์อะไรหรือเนื้อหา และอันที่ 3 ก็คือเรื่องของสื่อแหล่งเรียนรู้นะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยเกิดทักษะ skill อะไร อันนี้จะตรงกับเรื่องของตัวชี้วัดเลยนะครับสำหรับองค์ประกอบที่ 4 ของกิจกรรมทุกกิจกรรม ตอนนี้พอไปถึง Combine Reflective Thinking นะครับ ขั้นตอนที่ 4 เนี่ยไม่มีการลงรายละเอียดให้ขีดให้เขียนอะไรอีกแล้วนะครับ ก็คือพูดนำเสนอครับ ก็คือวันนี้นักเรียนรู้อะไร นักเรียนเกิดความสามารถอะไรนักเรียนรู้สึกที่ดีอะไรบ้าง อันนี้ก็ให้เด็กพูดนะครับ ถ้าเกิดในห้องหนึ่งมีหลายคนก็สุ่มใช้วิธีสุ่ม คุณครูก็ต้องจำนะครับว่าในชั่วโมงนี้สุ่มให้ใครได้นำเสนอชั่วโมงต่อไปก็ให้อีกคนหนึ่งแต่ว่าต้องฝึกเวลาถามนักเรียน reflective thinking ต้องฝึกให้นักเรียนยกมือตอบนะครับ ต้องฝึกจริงๆนะครับ ไม่ใช่ครูเป็นคนชี้แบบนี้ให้นักเรียนยกมืออย่างนี้นะครับ ขั้นตอนที่ 5 Combine Test ถ้าท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเห็นความสำคัญของ NTONet เห็นความสำคัญของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต้องกำกับคุณครูจริงๆนะครับว่าฝึก 3 สอบ 1 ฝึก 3 สอบ 1 หมายความว่าใน 1 หน่วยจะมีข้อสอบ 4 ฉบับเสมอ ต้องไม่ละเลยนะครับ 1 2 3 นี่คือฝึกแล้วก็ซ้อมไปกับพร้อมๆกับเด็ก ส่วนฉบับที่ 4 ให้วัดและประเมินผลนะครับ ลงปพ5ลงอบนะครับ นี่คือกฎเหล็กแห่งการทำกิจกรรมยกระดับผลสัมฤทธิ์การเรียนอย่างแท้จริง สุดท้ายเลย Driver Plus นี่คือตัวตนแสดงสมรรถนะครับ in trend สุดๆสำหรับหน่วยการเรียนการสอนที่โรงเรียนดีมีคุณภาพออกแบบมา 3 ปีนะครับ นักเรียนออกแบบงานส่งครู1ชิ้นเอาความรู้และมวลประสบการณ์ทั้งหมดมานะครับ เพราะฉะนั้นตั้งแต่กิจกรรม 1 ถึงกิจกรรมสุดท้ายมันคือการฝึกความรู้มันคือฝึก skill มันคือฝึกความสามารถมันคือฝึกคุณลักษณะที่ต้องการ แต่ Driver Plus มันคือการหล่อหลอมทำทุกสิ่งเอาทุกสิ่งทุกอย่างบูรณาการทุกสิ่งอย่างที่เด็กมีความรู้ตั้งแต่กิจกรรมที่ 1 ถึงกิจกรรมสุดท้ายนะครับ มาออกแบบงานส่งครูนี่แหละครับเราเรียกว่าสมรรถนะทำงานชิ้นนี้ให้เกิดความสำเร็จเราเรียกว่าสมรรถนะครับ เด็กบางคนอาจจะทำเป็นโครงงาน เด็กบางคนอาจจะร้องรำทำเพลงส่งครู เด็กบางคนอาจจะเล่นลิเกเล่นลำตัดเพลงลูกทุ่งส่งครูในเนื้อหาที่เรียนมาตลอดทั้งหน่วย เด็กบางคนอาจจะทำ PowerPoint เด็กบางคนอาจจะทำคลิปวิดีโอ เด็กบางคนอาจจะแสดงละคร เห็นไหมครับนี่คือตัวอย่างของการจัดกิจกรรมโรงเรียนดีมีคุณภาพอย่างแท้จริง ฝากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ นอกนั้นก็อยู่ในดุลพินิจของท่านครับ ห้องเรียนจะสมบูรณ์อย่างไร ห้องเรียนจะเป็นห้องเรียนแฟรนไชส์อย่างไร โรงเรียนของเราจะทำเหมือนกันทั้งโรงเรียนแบบ holistic อย่างไร เดี๋ยวเราจะเสนอในคลิปต่อๆไป รอบหน้านะครับสน.จะขออนุญาตพูดคุยเกี่ยวกับทุกท่านเกี่ยวกับห้องเรียนแฟรนไชส์นะครับ ห้องเรียนแฟรนไชส์และการจัดกิจกรรมห้องเรียนแบบ holistic สำหรับวันนี้ขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนมากๆครับ คลิปนี้ฝากท่านประชุม คุณครูทุกคนให้เข้าใจตรงกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ หวังว่าท่านจะเห็นความสำคัญของการขับเคลื่อนกิจกรรมโรงเรียนดีมีคุณภาพไปด้วยกันนะครับ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนครับ สวัสดีครับ